และนางรำจากโรงเรียนบัวแก้วเกษรค่ะ ท่านจะเห็นเป็นขบวนแห่หงส์ธงตะขาบนะคะโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะที่จะร่วมในแถวนะคะได้จัดแถวเลยค่ะ ข้าวแช่ให้กับพ่อเมืองค่ะ เรามีพื้นที่นิดนึงรบกวนยืนได้เป็นผู้แทนของข้าราชการพี่น้องประชาชนจังหวัดปทุมธานีกราบเรียนเชิญค่ะ
ในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ชาวไทยเชื้อสายรามัญจะนำข้าวแช่ซึ่งเป็นอาหารมงคลถวายแด่พระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งให้แก่บุคคลสำคัญหรือบุคคลที่เคารพนับถือ ข้าวแช่เป็นอาหารในเทศกาลสงกรานต์ของชาวไทยเชื้อสายรามัญในจังหวัดปทุมธานี มีชื่อเรียกว่าเปิ่งดาร์แปลว่าข้าวน้ำหรือเปิ่งสังกรานต์มีขั้นตอนในการทำพิธีพิถันมากโดยจะมีการสร้างศาลเพียงตาไว้ที่ลานกลางแจ้ง แล้วมีพิธีเชิญเทวดามาประทับที่ศาลแล้วเสร็จต้องนำไปบูชาเทพเทวดาณศาลเพียงตาที่ตั้งไว้ แล้วคุณ ในวันนี้กระผมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดปทุมธานีองค์กรปกครองส่วนท้องวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมจังหวัด สมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนบัวแก้วเกษรและประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมสืบสานประเพณีส่งข้าวแช่พ่อเมือง
จังหวัดปทุมธานีและนายสมใจโชติเวทีประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองในนามภาคประชาชนเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีได้
ร้อยครับ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ ผู้บริหารภาคเอกชนนะครับมีทั้งในส่วนของสภา อุตสาหกรรมหอการค้านะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆครับที่มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้ครับวันนี้เป็นโอกาสสองโอกาสนะครับที่มา บรรจบพร้อมกัน แต่ว่าทั้งสองโอกาสเนี่ยก็คือเป็นวันสงกรานต์เหมือนกันนะครับ เรื่องแรกก็คือขอบคุณเป็นต้นนะครับ รวมทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์นะครับได้ดลบันดาลให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยและมีความเจริญรุ่งเรืองตามที่คาดหวังครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ แล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีค่ะได้ทำพิธีส่งน้ำพระโซดาน้ำดื่มธรรมดาก็มีนะคะ ธานีนะคะ หยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะมีวันหยุดตั้งแต่ วันที่ 12 นะคะถึง 16 ทุกท่านถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมสงกรานต์